เอาละครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับ LuoBu Costume Party นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะโอเคเราจะไป map ไหนดีวันนี้นะครับผม Demon Hunter นะครับโอเคครับกดจอยเข้าไปใน map นะครับ พอเราเข้ามาใน map แล้วนะครับคุณผู้ชมเราจะเกิดตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยครับต้องให้เราไปคุยกับเจ้าหัวฟักทองก่อนนะครับผมหาแป๊บหนึ่งนะเขาอยู่ตรงไหนนะ Mr. Pumpkin เนี่ย ผมเจอแล้วเขาอยู่ตรงนี้ครับผมคุณผู้ชม ให้เราไปคุยกับเขาเลยนะครับทำไมคนเยอะจังเลยเนี่ย โอเค กดคุยไปนะครับ พอเราคุยกับเขาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเขาจะให้ quest เรามานะครับผมแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยนะครับเขาจะให้เราหา candy ที่ซ่อนอยู่ภายใน map นะครับทั้งหมด10ชิ้นนะครับผมพอเราหาครบแล้วก็กลับมาคุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วเราก็จะได้แบทมานะครับผมโอเคเดี๋ยวให้คุณผู้ชมหาตามผมได้เลยนะครับ พอเราหาครบ10ชิ้นแล้วนะครับให้เรากลับมาคุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งครับหลังจากนั้นครับก็กดรับเหรียญตามาครับคุณผู้ชมฮะ นี่ครับผมเราก็จะได้แบทมาแล้วนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับคุณผู้ชมกลับไปดูแมปเหลาปู่ครับว่าได้หรือเปล่านะครับ นี่ได้ไปอีกแล้ว100 Shiny Ball นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย